สวยงามมากครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ให้เพื่อนๆร่วมรับชมภาพเหตุการณ์จริงครับ
ดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆจ้าดูใกล้ๆ
นี่ครับนี่ครับคือระหว่างรอยต่อนะครับ เราได้ทำการเชื่อมปิดนะครับ ปิดเพื่อความสวยงามไว้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือชั้นสองนะครับ นี่ครับคือความสวยงามนะครับผม ไปเลยครับ
ขอแค่แลบอีกทีนึงพ่อปลูกกล้วย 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 ปลูกกล้วย ไงไม่ให้ตายพ่อ
ต้องเหยียบโคนให้แน่น ต้องเหยียบโคนให้แน่น ต้องเหยียบโคนให้แน่น
ไม่แน่น
ไม่แน่นหลวมตายหมด ไม่แน่นหลวมตายหมด ไม่แน่นหลวมตายหมด
In my D M, they electric slide, nigga. No catfishing, this is not a fish fry, nigga. Never switch.
It's the only real thing that I've got left to feel. Just stuck, hollow and alone, and the fault is my own, and the fault is my own.
I wanna heal, I wanna feel what I thought was never real. I wanna let go of the pain.